ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน สวัสดีนะ วันนี้ไม่มีไลฟ์แต่ก็ จะมาทดสอบลงคลิปแทนนะ วันนี้มาเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังแล้วกัน เลือกเรื่องมาเป็นเรื่องราชสีห์กับหนู เชื่อว่าทุกคนน่าจะ น่าจะเคยได้ยินนะครับ ก็เดี๋ยว เล่าแบบ สไตล์เหมือนตอนเล่าให้น้องสาวฟังก่อนนอนอะไรเงี้ยอ่ะ มา การละครั้งหนึ่งนะผืนป่าอันกว้างใหญ่ขณะราชสีห์ผู้เป็นราชาแห่งสัตว์ทั้งหลายกำลังนอนหลับอย่างเป็นสุข จู่ๆก็มีหนูตัวน้อยไต่ขึ้นมาปีนป่ายบนหลังจนราชสีห์รู้สึกต้องตื่นขึ้น ก่อนใช้อุ้งเท้าใหญ่ตะครุบหนูน้อยตัวนั้นหวังจะขย้ำกินด้วยความโมโหเพราะถูกขัดจังหวะการพักผ่อน แต่ยังไม่ทันจะอ้าปากกว้างดีก็มีเสียงอ้อนวอนเล็กๆจากเจ้าหนูดังขึ้นมาว่า ได้โปรดเถอะให้อภัยสักข้าสักครั้งเถิดท่านเจ้าป่าข้าสาบานว่าข้าไม่ได้ตั้งใจล่วงเกินท่านเลยแม้แต่น้อยนะ หากคราวนี้ท่านมีเมตตาปล่อยตัวข้าไปข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านข้าจะตอบแทนท่านอย่างแน่นอนข้าสัญญา ทันทีที่ได้ยินราชสีห์เจ้าป่าก็หัวเราะลั่นและตอบกลับไปว่า เจ้าเป็นเพียงหนูตัวเล็กแค่นี้จะมีปัญญาทำอะไรตอบแทนข้าที่เป็นถึงราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ได้ แต่เอาเหอะ เห็นแก่มุกตลกของเจ้าที่ทำให้ข้าหัวเราะได้ครั้งนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก็แล้วกัน แม้จะเต็มไปด้วยคำดูถูกแต่เจ้าหนูน้อยก็ตอบรับอย่างนอบน้อมและจริงใจ ขอบคุณท่านเจ้าป่าผู้เมตตาข้าจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย หลายวันผ่านไปขณะราชสีห์กำลังออกล่าหาอาหารก็ดันพลาดท่าไปติดกับดักนายพรานเข้า ต่อให้ดิ้นแรงแค่ไหนก็ดิ้นไม่หลุดทำได้แต่ส่งเสียงร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง โชคดีที่เจ้าหนูได้ยินเข้าจึงรีบวิ่งตามเสียงนั้นไปและรีบลงมือช่วยเหลือราชสีห์ทันที เจ้าหนูใช้ฟันเล็กๆของมันกัดบ่วงกับดักทีละเส้นทีละเส้นอย่างตั้งใจ จนราชสีห์รู้สึกผิดที่เคยพูดดูถูกอีกฝ่ายไว้สารพัด เมื่อบ่วงเส้นสุดท้ายขาดและราชสีห์รอดเป็นอิสระอีกครั้งจึงพูดกับเจ้าหนูว่า ขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยข้าเอาไว้และข้าขอโทษด้วยที่เคยพูดไม่ดีกับเจ้าในวันนั้น เจ้าหนูยิ้มรับคำขอบคุณนั้นอย่างยินดีและตอบกลับไปว่า ข้าไม่เคยถือโทษโกรธท่านเลยท่านเจ้าป่าข้าดีใจยิ่งกว่าอีกที่ได้ตอบแทนท่านอย่างที่สัญญาไว้ เมื่อต่างคนต่างเข้าใจไม่ถือโทษโกรธกันหลังจากนั้นราชสีห์กับเจ้าหนูก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่เคยดูถูกว่าร้ายกันคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และใช้ชีวิตด้วยกันในป่ากว้างร่วมกับสัตว์อื่นๆอย่างมีความสุขเรื่อยไป เป็นไงกันบ้างนะครับหวังว่านี้จะ ทำให้ไม่เหงาหูสักนิดนึงละกันนะก็วันนี้ก็ฝันดีนะครับทุกท่านบ๊ายบาย